มาสวัสดีสำบายดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคน มามาโผล่กับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง ครับมื้อนี้ ลาบงูเขียวพี่น้อง อากาศก็ร้อน เบาๆไล่แล้วลุยแล้ว มันบ่แม่นของดิบอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ มามื้อนี้ก็เป็น พะโล้หมู ลวกผักบุ้งหน่อไม้ หน่อไม้นี่ขาดบ่ได้ยามนี่หน่อไม้มันหลาย อืม อืม พะโล้หมูต้มเปื่อยๆ กินกับแกเผ็ดข้างข้างล่างก็ขาดพัดลมอะไรนะมันห่อนแห้งพี่น้องเหงื่อเข้าตา อืม ต้องฝานใส่ ต้องต้ม อืม ผักบุ้งกับผักบุ้งลวก อืม อืม ลวกใหม่ๆก็ยังอุ่นๆอยู่พี่น้องเลย อืม ลาบงูเขียวบ่ได้กินโดน มันจะเลือดนี่อืม ลุยเลย อืมแดดพี่น้องแดดเข้าอีก เขาห้องท้องเขาว่าเขากินเผ็ด ถ้ามันสิบ่ออกฮ้อนท้อง เพราะว่าเผ็ดบ่ได้ได้เผ็ดต้องน้ำตามอย่างเดียวเลยผม อืม มาก็กัดกันแล้วข้างนอก อืม นี่ละแก้เผ็ด อืม หันบอกพัดลมช่วยมา เนี่ยเต็มตัว อืม อืม หนำนวลหนังเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งนัว นัวแสบเลยประมาณนัวเลิก อืม อืมก็จะ ตำสัวมาดูแล้วเลยขอลาบงูเขียวมาเนี่ย เนาะบ๋อมบ่าวภูไทขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ พบกันในคลิปหน้าอ่ะสบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย